สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ สวัสดีวันศุกร์ที่ 19 เมษายน 2567 นะคะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับชาญชัยแทรกเตอร์นะคะ วันนี้ทางร้านของเราปิดการขายนะคะ เป็นรถแทรกเตอร์รุ่นยันมา EF 514T คันนี้นะคะ คันนี้อุปกรณ์ 2 ชิ้นนะคะ ดันดินหน้าใหม่ ผานหลังใหม่จากค่าย CMT นะคะ ส่วนด้านหน้าใหม่มาจากค่าย NASA นะคะ ด้านหลังเป็นผานใหม่จากค่าย CMT นะคะ สินค้าสวยตรงปกไม่จกตาแน่นอนนะคะ คันนี้ลูกค้าจากอำเภอจุนจังหวัดพะเยานะคะ เดินทางมาสั่งซื้อที่ร้านแล้วก็ให้จัดส่งเลยทันทีนะคะ ปลายทางอำเภอจุนจังหวัดพะเยานะคะ ขอบพระคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ ที่ไว้ใจเดินทางมาอุดหนุนสินค้าจากร้านของเรานะคะสำหรับร้านตั้งอยู่บ้านเกาะลำไยตำบลวังบัวอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชร โทรสอบถาม 0946022291 นะคะ เบญจวรรณนะคะ ลูกค้าจะมาดูสินค้าตัวจริง สามารถปักหมุดใน GPS ได้เลยนะคะ ชาญชัยแทรกเตอร์นะคะ สินค้าตรวจเช็คให้พร้อมใช้งานตรงปกไม่จกตาแน่นอนนะคะ ใช้งานกันยาวๆเลยนะคะ ด้านหน้าใหม่ผันหลังใหม่ยางใหม่ 4 เส้นนะคะ ตรวจเช็คให้พร้อมใช้งานแล้วนะคะ กับยันมา51 แรงม้าพรีเมียมคันนี้นะคะเล่มทะเบียนชุดโอนครบนะคะ จัดส่งให้ฟรีปลายทางอำเภอจุนจังหวัดพะเยานะคะ คุณลูกค้ารอรับได้เลยนะคะ สวยพร้อมใช้งานนะคะ กับยันมา51 แรงม้านะคะ 19 เมษายน 2567 สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ